เข้าป่าก็เจอกล้วยไม้ป่าครับเพื่อนนี่ได้ดอกแล้ว มามัดไว้นะครับ หลังฝนตกคาดว่าจะดอกนะก็ได้ดอกแล้วนะครับมาดูทางนี้ครับเพื่อน อันนี้ดอกร่วงไปแล้ว ดอกเขาทั้งปีแหละครับ สวยงามครับ เป็นกล้วยไม้ป่านะเพื่อนเนาะดอกก็จะได้ประมาณนี้ แต่นี่ก็ สดใสสวยงามแล้วนะครับ ออกดอกเสร็จปั๊บก็ออกฝักให้เลย นี่ครับ ดูรากเขาที่เลื้อยตามต้นไม้ครับ สวยงามเป็นศิลปินศิลปะมาก ทางนี้ดอกเริ่มแห้งแล้ว ดอกมาหลายวันแล้วฮะทางนี้ การดูแล กล้วยไม้ป่านะครับ เป็นการดูแลที่ ยากมากนะครับ มุมนี้แหละพอดีเห็นสี่ห้าต้นพอดีสวยงาม <coughs> ยากอย่างไรเพื่อนๆยากอย่างที่หนึ่งนะครับ เราต้องมีต้นไม้ให้เขาก่อน ต้องมีป่าให้เขาก่อน ต้องมีสถานที่ให้เขาก่อนนะครับ อย่างที่สองก็หาต้นพันธุ์นี่แหละครับ เนาะมาวางมาผูกมามัดไว้นะครับ ยากอย่างที่สามก็คือการรอเวลานะครับ เพื่อนๆทำได้ไหมเพื่อนๆทำได้นะครับ ปัจจัยสามอย่างที่เพื่อนๆมีนะ กล้วยไม้ป่าเป็นสิ่งที่ดูแลง่ายมากนะครับ ผูกมัดไว้อย่างนี้นี่ครับ เขาก็เจริญเติบโตของเขาเองเลยนะครับ ไม่ต้องมาดูแลไม่ต้องให้น้ำไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรนะครับ ก็ได้ดูความสวยงามเพื่อนๆ นี่ นี่ครับ อ่า วันนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับความงามของกล้วยไม้ป่าในป่าเล็กๆของเรานะครับ บ้านพันไม้พอเพียง ลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ